วันนี้เจอแก๊งรีดไถเงิน โดยไม่ได้ยินยอม เริ่มจากป้าแจนกับแม่ออฟ แล้วก็น้องพรีมไปตลาดกันตอนเย็น ระหว่างนั้นแก๊งที่อยู่ที่บ้าน ก็มาช่วยกันทำการล้างรถป้าแจน หลังจากที่ล้างมาแล้ว2คัน เจ้าพาวกับเจ้าพีคก็ช่วยพ่อรุดล้างอย่างขมีขมัน ไม่รู้ล้างรถหรือวิ่งไล่กันกันแน่ ขมีขมันมาก วิ่งอีกแล้ว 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 และพอป้าแจนกลับมาปุ๊บ แค่เลี้ยวรถเข้าบ้าน กระบวนการรีดไถเงินก็วิ่งเข้าหาทันที ป้าแจน ป้าแจน 60 บาทค่าล้างรถ เอ้า หลานทำความดีล้างรถให้นี่นา โอเค โอเค เดี๋ยวป้าแจนก็จอดรถก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเอาไปให้นะ เจ้าพวกนั้นดีใจกันยกใหญ่วิ่งกันรอบบ้าน ตะโกนไปมา เย่เย่ดีใจจังเลยวันนี้พาวหาเงินได้แล้ว ป้าแจนขอต่อรองจาก 60 เป็น 40 ได้เปล่า เจ้าพาวบอกว่าโอเคได้ ป้าแจนก็เลยจ่ายให้เจ้าพาวไป 40 หลังจากจ่ายให้เจ้าพาว ก็ไปเดินจ่ายตังค์ให้เจ้าพีค ระหว่างนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เจ้าพาวเอาเงินมาแบ่งให้พี่พิมพ์ 20 บาท เพราะฉะนั้นเจ้าพาวจะเหลือ 20 บาท โคตรน่ารักอ่ะ แต่ป้าแจนไม่รู้ไง ป้าแจนก็เลยเอามาให้พี่พิมพ์อีก 40 บาท ที่น่ารักกว่านั้นคือพี่พิมพ์มองหน้าแล้วถามว่าพิมพ์ทำความดีตอนไหนหรอ ทำไมพิมพ์ต้องได้ด้วย นางจะไม่รับเงินจ้า ก็เลยบอกว่าพิมพ์ก็ไปตลาดกับป้าไง ไปซื้อกับข้าวมาให้น้องๆ นี่แหละความดีที่พรีมทำ